โรงเจเกียเข่งฮุกตึ้งจัดงานเทกระจาดซิโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเจเกียเข่งฮุกตึ้งชุมชนเขาพิทักษ์ นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นำคณะร่วมทำบุญในงานเทกระจาดซิโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนางซิกกุยแซ่โคประธานโรงเจเกียเข่งฮุกตึ้ง พร้อมคณะกรรมการโรงเจ จะร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามประเพณีของชาวจีนในอำเภอหัวหิน พิธีเทกระจาดเป็นพิธีกรรมจีนอย่างหนึ่งที่นิยมจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆของชาวจีน หรือเรียกกันว่าซิโก ซึ่งเป็นประเพณีที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้ทำบุญใหญ่ และถึงตรงแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และสัมภเวสีไร้ญาติทั้งหลาย เชื่อกันว่าในเดือนเจ็ดนี้เป็นช่วงที่ประตูนรกเปิด เพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งที่มีญาติและไม่มีญาติได้มาเยือน โดยทางโรงเจได้เตรียมเครื่องเซ่นไหว้กิมสัวงี่สัว ภูเขาเงินภูเขาทองไว้บริการ โดยมีพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสั่งจองเครื่องไหว้ และร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ถือเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษและศพไร้ญาติ จัดขึ้นระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนสิงหาคม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ เพื่อลดความเสี่ยงและการเพิ่มมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด จึงจัดให้มีช่องทางการร่วมทำบุญทิ้งกระจาดใหม่ โดยทางโรงเจไม่ได้แจกสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ เนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ได้จัดเตรียมอาหารกล่องและข้าวสารอาหารแห้งกว่า ห้าร้อย ชุด ไปแจกตามจุดต่างๆที่ทางโรงเจได้ประสานไว้